ว่าพวกเฮาบ่เห็นสาเหตุของมันมันจึงทุกข์จึงทรมาน อย่างเช่นว่าการทรมานก็คือการรอคอย คนมีความหวัง การรอคอยบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งอันเป็นบุคคลที่รักก็เฮ็ดให้ทรมานคือกันเป็นทุกข์เหมือนกัน การรอคอยแม้นบุคคลที่เกลียดก็ช่างเหมือนกับว่าสิไปไกล่เกลี่ย หรือมีเรื่องเล่ากันอันนึงนัดมือกัน สิคุยกัน ความทุกข์ความทรมานความวิตกความกังวลก็เกิดขึ้นอยู่ในความคิดนั่นแหละ เอาแบบใดดีนอกกูเอาแบบนั้นเอาแบบนี้ นี่สำหรับบุคคลที่เกลียดบุคคลที่ไม่พอใจกัน สำหรับบุคคลที่พอใจกันบุคคลที่รัก ล่อคอยเบิ่ง มีความหวังว่าจะได้พบหน้ากันสิเลี้ยงสิสังสรรค์สิ หลายๆอย่างแต่ ในความคิดนี่คือคิดถึงแต่เรื่องสิ่งที่พอใจในอดีตเก่าๆจังซั่นจังซี่นั่นแหละจึงว่า คนเฮามันทุกข์เพราะว่ามีความหวังเมื่อมีความหวังมันก็มีความรอคอย เออ หวังกับบุคคลที่เกลียดบุคคลที่ไม่พอใจหวังจะชนะ หวังให้เขาฉิบหาย หวังให้เขาตาย หวังบุคคลที่รักคือหวังให้เขาว่า เออจะให้เขาอยู่ดีกินดีหรือมาอยู่ร่วมกันอีกด้วยความ สงบสุขหรือผาสุกพอใจกัน สองอย่างนี้เป็นเหตุแห่งความเวียนว่ายตายเกิดทั้งเบิด ทั้งคน ทั้งความพอใจและไม่พอใจนี่ เป็นสาเหตุเป็นเหตุให้ทุกคนทุกข์ให้ทุกคนทรมานให้ทุกคนกระวนกระวาย <coughs> เวลาเฮา เปรียบเทียบเอาง่ายๆเวลาเฮา รอรถสายใดสายหนึ่ง ที่เฮาสิไปในจุดหมายหนึ่ง เออรถอันคันที่เฮารอกันนานมากคือหยัง แต่ความทรมานอยู่ในความคิดเฮานี่กุ้นกลิบ ความคิดเนี่ยโอ้ยยามใดสิมาทันบ่น้อเออ หรือว่าเฮาสิไป กรุงเทพหรือ เอาเอาล้อรถเมล์ในกรุงเทพจังซี่ เฮาสิรอรถสายใดสายหนึ่งย่านบ่ทันงานด้วยความคิดเฮานี่ ลุกขึ้นเหลียวเบิ่งแล้วเหลียวอีกโอ้ย เขาเดี๋ยวก็โง่คุณโง่พี่ เหลียวเบิ่งแล้วเหลียวเบิ่งอีกความคิดนี่ย่านบ่ทันงานย่านเฮ็ดนั่นย่านเฮ็ดนี่บ่ทันอันนั้น แต่ว่าคนเฮามันทุกข์เพราะว่ามีความหวัง เพราะว่ามีความหวังแล้วก็การรอคอย แต่ <coughs> ที่พวกเฮาบ่เห็นตนเอง เหมือนเฮามีความหวัง ในความอยากได้ บัดนี้อยากได้อยากได้นั่นอยากได้นี่ความคิดของเฮาสินึกปรุงแต่งไป เออ ภพก็เกิดเวียนไปในหั้นน่ะเกิดแบบใดอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกเดี๋ยวก็ ถ้าบ่ได้จังซั่นเด้ถ้าบ่ได้จังซี่เด้เนี่ย อารมณ์เกิดปนกันไป เออบางครั้งก็โมโห บางครั้งก็บ่พอใจ นั่นแหละภพมันเกิดตอนที่เฮาคิดไปพร้อมมีอารมณ์ไปพร้อมเอง ว่าความทุกข์ความทรมานของก็คือความหวัง เมื่อความหวังความรอคอย จุดหมาย แบบโลกโลกมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว <coughs> แหละถ้าคนมีธรรมได้ยินได้ฟังธรรมและวิธีการระงับดับ ระงับดับความคิดเจ้าของนี่แหละ เพื่อสิเฮ็ดให้พ้นออกจาก ความทุกข์ความทรมานความรอคอยความหวังความอยากได้ความอยากดีความอยากมีความอยากเป็น ถ้าว่ามีธรรมะพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องเบรกห้ามใจ เอ่อมาเป็นเครื่องดำเนินชีวิตมาเป็นแนวทางคิดแนวทางเว้าแนวทางการกระทำนี่ เอ่อคนนั้นผู้นั้น ที่ทุกข์ตลอดกาลเลย เรียกว่าธรรมะจึงมีคุณค่าสำหรับทุกๆคน มันเป็นความจริงที่ทุกๆคนประสบพบมาแล้ว ทุกคนมีความรอคอยทุกคนมีความหวัง พวกเขาก็ทุกข์กับความคิดที่มันหวังที่มันรอคอยแต่ให้มันประสบผลสำเร็จนี่แหละ นั่นแหละ แต่ว่า คำว่าทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ยคือตัณหา คือความอยากของเขาเอง ตัณหานี่หาต้นบ่ได้คำว่าต้นนี่ ลองระลึกนึกถึงดูแต่ละมื้อแต่ละเว้นเฮาอยากได้หยังอยากเป็นหยัง หาหาหม่องคิดใหม่เลยเริ่มต้นแรกก็หาบ่ได้ไล่ ลงไป เออที่มันยาวไกลมาแล้ว ในตั้งแต่เริ่มต้นเกิด จำบ่ได้หรอก ความอยากของเจ้าของ สิไปว่าหยังกับศาสตร์ที่แล้วและหลายๆศาสตร์ ที่พระเจ้าเพิ่นว่าตัณหาหาต้นไม่ได้ แล้วหาที่สุดแห่งตัณหาก็หาบ่ได้เพราะว่ามันบ่รู้จักพอ หาที่สุดไม่ได้ หาต้นไม่ได้หาปลายไม่มีบ่มีบ่ฮู้ว่าสิหยุดหม้องใดในความอยากเนาะ ธรรมะจึงมีคุณค่าสำหรับทุกๆคนเด้อ เออธรรมะนี่แปลว่าความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์ทุกข์เพราะมีความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ทุกข์ทรมานวิตกกังวลเร่าร้อนเพราะมีความรอคอยและความหวัง อยากให้เป็นไปดังที่ตัวเองคิด นั่นแหละทุกข์ทุกข์คือแบบนี้ เออสิไปว่าหยังนี่คือ ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นจากตัวจิตเลย ทุกข์ในกายนี่ก็ยังมองบ่เห็น ทุกข์เพราะว่าแก่เจ็บปวดป่วยคนป่วยบ่มี ดอก ว่าแบบนั้นแบบอยากมีแต่อยากเศร้านี่ก็รอคอยอยากให้มันเศร้ามีความหวังอยากให้มันหายอยากให้มันแข็งแรงอยากให้มันปกติเราจะได้แล่นออกไปสู่กับกิเลสตัณหาอุปทานตัวเองใหม่ เนี่ยเป็นจังซี่ คน ที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลมีแต่อยากเศร้าเด้ แต่บ่เห็นความจริง ของการเกิดของความเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็บ่เห็นต้นแห่งทุกข์พร้อม ต้นแห่งทุกข์ก็คือความคิดในความอยากได้อยากเป็นนั่นแหละที่มันฝังแน่นอยู่ในจิตในใจของเราเอง ถึงว่าทุกคนมาฟังเอาเรื่อยๆเอาเด้อฟังแล้วก็เกิดความคิด เปรียบเทียบ เมื่อมีความคิดเปรียบเทียบก็เกิดการเห็น จริงมั่งบ่จริงมั่งในตัวเองนั่นแหละ สิจริงหรือบ่จริงก็ขึ้นอยู่กับตนเองเด้อ ตัวเองน้อมเข้ามาหาตนเองเพิ่นเป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นเพิ่นบ่มีส่วนได้ส่วนเสียกับไผ ไผว่าร้ายก็เป็นเรื่องของผู้ว่าผู้ที่เขาพูดให้ไผว่าดียกย่องด้อยค่าหรือให้ค่าขึ้นอยู่กับบุคคลผู้นั้นบ่ได้เกี่ยวกับผู้บอกผู้สอน คือพระพุทธเจ้าล่ะเพิ่นบ่ได้มีผลได้ผลเสียกับไผเพิ่นบอกแล้วแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นที่ที่ตัวเฮาเอง และการมาฝึกหัดปฏิบัติให้เห็นความจริงในตนเองเอิ้นว่าการมาปฏิบัติธรรมเนี่ย เออนั่นแหละสิ่งที่มีค่าสูงสุด ถ้าผู้ใดเห็นธรรมแล้วผู้ใดเห็นตนผู้ใดเห็นธรรมตนคือเห็นทั้งทุกข์คือเห็นทั้งสุขแล้วก็ว่างออกจากทุกข์กันละสุขได้ ว่างความเห็นออกมาได้แล้ว เออมันก็เกิดกลายเป็น เมตตาตนเองสงสารตนเองเด้ คือคนใดดวงตาเห็นธรรมว่าฟังเข้าใจฟังเข้าใจแล้วฟังเข้าไปเรื่อยๆเลยโอ้ยนี่ ตั้งแต่กี้เพิ่นกูคือบ่เห็นแบบนี้กูคือบ่ได้ยินได้ฟังแบบนี้ นี่ ถ้ากูได้ยินได้ฟังแบบนี้ตะกี้นี่กูสิบ่เป็นแบบนี้มันทุกข์เด้ คือว่า เข้าใจลึกซึ้งแล้วเจ้าของประสบพบทุกข์มาแล้วพอดีเพิ่นนำสิ่งที่ตัวเองเป็นนั่นแหละซึ่งตัวเองบ่เคยเห็นตัวเองออกมาเว้ามันสิ น้ำตาไหลหวบลงมา สะเทือนกึกเข้าสะอึกสะอื้นขึ้นมานั่นแหละเอิ้นว่านั่นแหละพวกเจ้าเริ่มได้ดวงตาเห็นธรรม ตะกี้ฝุ่นผงธุลีในดวงตามันปิดบังมืดตึ๊บ พอตามี ธรรมะเนี่ยค่อยๆชโลมลงไปก็ค่อยเห็นนั่นเอง และถ้าผู้ใดฝึกหัดปฏิบัติได้แล้วสิ่งที่เข้าใจดอกว่าธรรมะนั่นน่ะคือสิ่งที่มีค่าสูงสุด แล้วเฮาสิมอบสิ่งที่มีค่าสูงสุดให้กับบุคคลที่เฮารักลูกหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีคุณ เออนะเฮาสิได้ชักจูงชักชวนเข้ามา เพราะว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่ สิเฮ็ดให้พ้นจากทุกข์ได้คือ การหมดสิ้นตัณหา หมดความอยาก ถ้าหมดความอยากแล้วก็คือนิพพานนั่นเอง บ่มีความอยากได้และบ่มีความอยากเป็น เบิด ถ้าบ่อยากได้บ่อยากเป็นการรอคอยก็บ่มีความหวังก็บ่มีอดีตบ่มีอนาคตบ่มี เออคนเฮาจมอยู่ในอดีตปรุงแต่งไปสู่อนาคต แต่ผู้รู้อยู่ในปัจจุบันได้แล้วบ่มีอนาคตแล้วก็บ่มีอดีต เออรู้อยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันคือลมหายใจเข้าออกมั่งปัจจุบันคือการทำความรู้สึกตัวเองมั่งสุขทุกข์เกิดขึ้นบ่ได้ก็แล้วกันความหวังเกิดขึ้นบ่ได้ ความมีเกิดขึ้นบ่ได้ความเป็นเกิดขึ้นบ่ได้ นั่นแหละ แต่ว่าทุกคนสามารถฝึกได้ นักสมาธิทั้งหลายก็เหมือนกันอย่าไปมีความหวังว่าสิสงบ เออ อย่าไป ตั้งจุดหมายว่าต้องบรรลุ ให้รู้อยู่ในปัจจุบัน เออคนเฮามันบ่รู้จักปัจจุบัน ปัจจุบันคือบ่มีความคิดออกไปหาอดีตและอนาคตนั่นเรียกปัจจุบัน แต่ว่าอาศัยลมหายใจเป็นเครื่องหลอกลวง ล่อความคิดให้อยู่ในลม ให้ทำความรู้สึกอยู่ในลมเข้าและลมออกนี่อยู่แค่นี้มันก็พ้นได้ละ เออถ้ามันอยู่แค่ลมเข้าลมออกอยู่กับความรู้สึกที่มันเกิดในกายอาการปิติปราโมทย์ มันก็พ้นได้แล้ว ที่มันบ่พ้นเพราะว่ามันคิดหา ว่าพวกนักทำสมาธิทั้งหลาย เทคนิคของการสงบคือบ่อยากสงบ เทคนิคแห่งความสำเร็จคือบ่อยากสำเร็จบ่อยากเป็นหยังใดๆทั้งสิ้น รู้อยู่ในปัจจุบันอันนี้ควรอันนี้บ่ควรในแต่ละแต่ละปัจจุบันนะขณะขณะนั้น อันนี้ควรเฮ็ดอันนี้บ่ควรเฮ็ดอันนี้เป็นประโยชน์ประโยชน์มากประโยชน์น้อยประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าหรือประโยชน์ผู้อื่น เนี่ยมันจะอยู่จังซี่แหละ เออความเป็นและความตายมันบ่ได้สำคัญอิหยังกับเพิ่น เป็นหรือตายบ่ได้มีความหมายอิหยังอีกเนี่ยนั่นแหละคือผลผู้เพิ่น ว่างแล้ว บ่มีสุขบ่มีทุกข์อิหยังกับเพิ่น แสดงไปตามกิริยาของโลกซื่อๆของคนนั่นแหละกิริยาของโลกก็เลย โลกก็คือคนคนนี่แหละคือโลก จังซั่นแหละเอาพอ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถี ภาวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะมาตุพุทธานัง นะมาตุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา นะโมสัพพยุตตยานะเอเตนะสัจเจนะพุทธราชิโตโหตุ